มากัดเลา้มาเปิดรายการก่อนไหมโอเค,อเคตรงไหนดีอะตรงนี้ไหมตรงนี้ไหอุอ๊ยมุมได้เลยอะแสงสวยมากโอเคพร้อมหร้อยังพร้อมละโอเคสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะพบกับพวกเราในช่วง Sunday เที่ยวทิปวันนี้พี่นะคะก็จะพาน้องๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆกันค่ะอ้าวกัดแต่เราไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ ไม่ต้องห่วงคือการนัดพี่ไว้คนนึงยนที่นี่เดี๋ยวเขาก็มาละโอเคโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วขอโทษทีนะพี่มาสายนิดนึงพอดีมัวแต่เลือกสูตรก็เลยได้สูตรตัวนี้มาพราวอยู่ใช่ป่ะได้นี่ไงพี่การพูดถึงพี่การไงสวัสดีค่ะพี่การวันนี้พี่จะทำหน้าที่พา้องเที่ยวเองเนื่องมาว่าเราเนี่ยอยากเก็บภาพบรรยากาศต่างๆอย่างพี่สาวน้องน้องซันเดย์สกูลด้วยใช่ไหมได้เลยพี่รับประกันเลยว่าสถานที่จะพาไปเนี่ยสวยทุกที่แน่นอนเลยพี่ก็เช็คมาแล้วจากเว็บไซต์ของมันเนี่ยว่า เข้าฟรีได้ทุกเพศทวัไม่เสียตังไปกันเลยไหมไปางเข้าทางนี้ไปกันเลยค่ะ stop stop there where are you going เขาพูดภาษาอังกฤษอะไม่เป็นไร where are you going where are you going we want to go inside that is not free you have to pay me first ขอคุณว่าอะไรพกัน that is ten d o l l a ที่นี่เข้าฟรีไม่ได้ต้องเสียค่าเข้าสิบดอลลาร์ Pay me ten dollars. That's not free. สู้ไางเนี่ย Pay me นะ I'm sorry I have heard that here is e e No t h e t is not free เขาโอ้ยเกาเข้าฟรีไม่ได้อะ Not free ten dollars ไม่ได้เป็นหนึนะอ้าวผู้สั่นี่ o อ no no i just ละหนึ่ง No ผู้ได้นี่หน่อยผูได้นหน่อย เรามาคุยเร่พาสหายดีกว่าใช่ห้เรื่องขอโทษนะคะพอดีเราได้ยินว่าที่เนี่ยเข้าฟรีค่ะทุกเพศทุกวัยไม่น้อไม่ฟรีนะไม่ฟรีขอเข้าไปแค่นี้เพียงค่ะขอแค่คะยังไม่มีมันนี่ใช่ไหมโดมันนี่ก็เอาเลยโดนออกพายผีหนี่ออกไปเลยออกพายออกพายยูโดนแค่นี้เฮ้ไม่ได้อีกละเบื่อคนไม่มีทาง มามาถ่ายที่ที่สองดีกว่าเมื่อกี้พลาดไปไม่เป็นไรเนาะพี่ว่าตรงนี้เราอาจจะแค่ถ่ายรูปได้ก็โอเคเคแค่นั้นเลค่ะแค่ถ่ายรูปเดี๋ยวเอาพี่เป็นแบบละกันเราจะได้เราจะได้แบบจัดมุมสวยๆพี่กันถอยไปนิดนึงค่ะถอยไปนิดนึงหรออีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวช่วยแล้วคุงมีควางอาจจะถ่ายรูปกั็หรอโอ้คุณคะค่ะไม่แต่ขังครั้งนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะไมขอแค่ถ่ายรูป pay me five dollars เขาบอกว่าถ่ายรูปตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องจ่าย5ดอลลาร์ถ่ายรูปต้องต้องจ่าย5บาดอลลาร์ละพวเขาขอแค่ถ่ายรูปเองนะ no five dollars ยูไม่มีทางอีกแล้วใชิมิเนี่ควอเอาเลยทุกคน no five dollars ไม่ได้เพียงเลยที่เราไป five dollars ไม่มีทางอีกแล้วมา เดินมาเหนื่อยเลยเนาะเมื่อกี้สองสถานที่เราก็ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่คิดว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่เข้าไปไม่ถ่ายรูปมันน่าจะพอได้เราลงดื่มดับไหมคะโอเคได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรเรามองไปแล้วรอบก็โวบอยู่นะเนี่ยโอ้เฮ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 ้คุณอีกแล้วเหรอนี่มาอยู่ตรงนี้นี่ทําอะไรกันอยู่เนี่ยสถานที่นี้เราขอแค่ยืมเฉยๆดื่มดับบรรยากาศได้ไหมคะ No two dollars แค่ยืมหายใจเฉยๆเนี่ยนะ two dollars เขาบอกย่งนี้ก็ต้องจ่าย2ดอลลาร์แค่ยืนเฉยๆก็ไม่ได้ห่างใจเฉยๆก็ไม่ได้อะ่ะ two dollars คุณคะเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆแล้วนะคะนี่คุณเป็นคนเก็บเงินค่าเข้า,ขาจริงหรือเปล่าคะเนี่ยฉันเช็คม,มาแล้วนะคะว่าทุกที่ที่เราไปเนี่ยเข้าฟรีแน่นอนทุกเพศทุกวัยคะ่ะ no no no, no ฉันไม่ได้โกงฉันไม่ได้โกง,โงคุณโกงเราเนี่ย no no คุณยอมรับมาคะ่ะคุณโกงเราหรือเปล่าคะ no ฉันไม่เคยโกงใครคุณคะดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่นะคะอ้คุณตกใจทำไมหรือว่าคุณโกงไปแปฉันก็ลงฉันเลยเออเออเอาน่าก็ถือว่าเออคนไทยคนแก่ไม่ได้าสได้นะคะคุณพูดไทยได้คุณชัดมากเลยอะเออน่ไม่เป็นไรลองไปโรงพักกับเราค่ะก็ได้ค่ะฉันขอโทษค่ะฉันยอมรับแปลก็ได้ค่ะคุณโกงพวกเราใช่ไหมคะใช่ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการโกงคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณทําแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะเอ่อขอโทษค่ะมันหลายปีเกินไปนะคะคุณคะการโกงคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณก็รู้แก่ใจทําไมคุณยังทําอยู่คะดีนะคะที่พวกเราเนี่ยจับผิดคุณได้ตอนนี้คุณสํานึกผิดหรือยังคะฉันขอโทษนะคะต่อไปคุณจะทําอีกไหมคะ ฉันจะไม่ทำแล้วก็ได้ค่ะพูแบบหนักได้ค่ะต่อไปคุณจะทำอีกไหมคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะดีค่ะคุณเมื่อในเมื่อคุณรู้แล้วว่าการโกงคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีพอฉันคุณต้องเลิกทำโอเคไหมคะค่ะก็เหมือนกับเรื่องราวที่จะได้เรียนในวันนี้นะคะเกี่ยวกับชายคนหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยก็โกงคนอื่นเหมือนกันจะเป็นใครเรื่องราวและจุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรนะเขาจะกลับใจหรือเขาจะทำต่อไปเราต้องไปติดตามกันในช่วงต่อไป คุณจะโกงอยู่ไหมคะไม่ค่ะปอบเนหมักเน่ค่ะไม่ค่ะง <c oughs> ั้นเราไปติดตาม่วอต่อไปกันเลยค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ไปโผล่หะลายที่เลยเรายังไม่ได้ทักทายน้องเราบันทักทายกันน้องกันกันก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะยินดีต้อรับข้อสู่รายการ Sunday School Farm Church on line พบกับเราในซีซั่น2 ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแนะนําตัวกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่การะคะ่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อยค่ะสวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะสวัสดีค่ะพี่อนนาค่ะเรื่องราวที่เราจะเรียนในวันนี้เหมือนที่เราเกิดใหมตอนต้นนะคะมีการโกงมีการอะไรเราต้องไปติดตามนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องของใครแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเริ่มทุกอย่างนะคะเราก็ต้องอธิษฐานขอ,ขอการทรงนำจากพระเจ้าใช่ไหมคะพี่อนนาใช่ค่ะขออนๆๆร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ขอบพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าทรงโปรดประทานชีวินี้ให้กับเราในเช้าวนันนี้ที่พระองค์ทรงให้น้องๆทุกคนได้มาเรียนรวีด้วยการพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์จะทรงนำเราตลอดทุกๆวันในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ขอให้สิ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้ที่น้องๆจะได้นำไปรปรับใช้ในชีวิตประจําวันด้วยขอให้น้องๆจะได้เป็นพรอ,นออกไปสู่ทุกคนอธิฐานในนามของพระเยซูริเจา้าอาเมน ค่าน้องก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนอันเข้มข้นของเรานะคะเราก็จะต้องมาเต้นนมัสการพระเจ้านั่นเองและบทเพลงในวันนี้นะคะก็คือบทเพลงแบ่งปันนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ,คะมายกมือพ,พร้อมๆกันนะคะสามารถถ่ายรูปตอนเต้นด้วยได้นะคะ มมมมัันนควาากไ่ีจะยุดให้คนมากมายแม่เี่ทนสุ๊กตาหวานๆฉันจะกระชากตัดไปร้อมร้องกันกลางนอง

ต,ต,ต,ตอนนี้นะคะน้องก็้ถามมาทายรูปไข่วิดีโอแล้วก็ส่งเข้ามาทางสื่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้ให้นะคะพร้อมกันเลยสุ้ายค่ะแม่สไส ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงแหม่งปัน,นะค่ะตอนนี้น้องๆต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะเหมือนที่พี่การพูดย้ำๆๆทุกทีเลยนะคะว่าในคําถามที่เราจะได้ถามตอบกันในวันนี้นะคะ<อ>ก็จะมีคําตอบนะคะอยู่ในบทเรียนพูดผิด่างนั้นะคะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเพราะฉะนั้นนะ,นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงน่าติดตามขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะเป็นไรครังน้อง